วันเข้าพรรษามีลูกสะใภ้ไปทำบุญกับแม่หรือยังจะเป็นให้ ลูกสะใภ้ยังไม่มีครับผม รับสมัครลูกสะใภ้ประมาณแปดร้อยอัตรา มาเลยครับ ซี เอ็ม พี House ลูกฟุกฟุก ก็ไม่ชอบไปเที่ยวหรอกมันชอบกัดคน แล้วเธอก็เปิดตัวเขา ฉันจะคบกันได้ไหมนะเราจะบอกบอกกับฉันเรื่องความรักต้องใช้เวลาไม่ต้องรู้สึกแบบไหนก็เหมือนเธอจะให้ฉัน หนึ่งในนั้นมีป้าแหละ ลูกสะใภ้ยังไม่ใช่ป้าเลย ถ้าเป็นป้าก็ต้องเป็น เป็นพี่ของแม่ป้า แปดพันนะเปล่าแปดพันเยอะเกินนะ อยากเจอก้อนคำมาเจอได้ที่ ซี เอ็ม พี ครับ ไปเข้ามาถึงบ้านปุ๊บมันเห่าเลย พอเข้าไปใกล้ๆถึงจำหน้าได้ เปิดตัวเขาแบบยิ่งใหญ่ ทำไมเธอนอนดึกจุงผมนอนเช้าสวัสดีสวัสดี ไข่มุกเหรอใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด เบื่อเป็นพี่ขอเป็นแฟนได้เปล่าเธอเป็นป้าเราก่อนปะ <laughs> หาแฟนไปคุยเป็นเพื่อนแม่ เอาป้ามาคุยเป็นเพื่อนแม่แบบนี้ คนใหม่จะจำเรื่องกับฉันไหมแล้วจะก็ เดี๋ยวก่อนสวบพี่ปายหนึ่งพันเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันสวบรอก่อน อย่าลืมมาจ่ายด้วยนะ ต้องใช้เวลานี่ต้องรู้สึกแบบไหนก็อยากจะเจอให้ชัดรอเธอทำไม เก็บให้เธอดูภูมิใจกับแฟนใหม่สักมากเลย ทำไมจำได้อะจำได้ทำไมเราจะจำไม่ได้ เราเป็นคนความจำดีนะ ขอรัดคิวนะพี่แก่แล้ว บัตรรัดบัตรรัดคิวไม่มีครับต้องต่อคิวไม่ว่าจะแก่หรือจะหนุ่มหรือจะเด็กน้อยแม้ฝนก็ยังต้องต่อคิวเลย มียุงไหมมียุงครับแต่เปิดพัดลมอยู่ อากาศดีไหมพรุ่งนี้เช้าน่าจะอากาศดี เราเก่งนะปอกทุเรียนเก่ง เราไม่ชอบกินทุเรียนเนาะ สวบขาสองข้างจ่ายข้างละสองพัน สองพัน สวบไปสองข้างได้สี่พัน แล้วก็สวบเมื่อกี้พันหนึ่งเป็นห้าพัน ฉันรอตั้งนานเป็นชาติเลย ต่อมาสี่ปีข้อเข่าจะเสื่อม แต่ก็เสื่อม เจ็บฟัน พรุ่งนี้ทำขนมไหมทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ห่อขนมครับห่อขนมเพื่อจะทำบุญในวันที่ยี่สิบเก้า สวบกกหู จ่ายยี่สิบไม่เอาอ่ะไม่คุ้มกับเจ็บตัว ยืมหวานสองพัน จ่ายมาด้วยนะจำได้หมด ฝากจูยี่สิบ เราเก่งนะเราลินเบียร์ได้ เธอลินเบียร์ได้เหรอเธอเห็นหรือเปล่าพันเจ็ดร้อยคนก็ลินเบียร์ได้เหมือนกัน ไม่ได้เจอที่ยุโรปเลยปลอบใจหน่อย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่กฐินเจอพี่ลำเพลินไปก่อนนะ ขอวิ่งวิ่งคืออะไรวะวิ่งหนึ่งทีคืออะไรอ่ะ ฉันจะมีความสุข ให้มากกว่าเธอขายขนมใช้นี่ยังไม่มีเอาเอ้ย มีอะไรเล่นอยู่นี่วะเอาเกมมาอยู่ นึกว่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขับโกคาร์ทเล่นไม่รู้พังหรือยังสวัสดีเพื่อนเติ่งด้วย เพื่อนเติ่งมีใจก็ตามมานะกันทะลัก เอาลิ้นแตะจมูกสองพัน ไม่ถึง คิดถึงแล้วเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเติงเดี๋ยวจะเจอกัน